คุณผู้ชมผมหนุ่ย-พงศ์สุขกับแบไต๋บุกบุกบุกวันนี้บุกมาที่แบไต๋พอร์ตเอ้ยไม่ใช่ เราไม่บุกตัวเองครับ เราบุกเพื่อนบ้านเราดีกว่า คุณผู้ชมครับ ในชั้น 6 ของ True Digital Park นะครับ ผมเป็นเพื่อนบ้านกับ Ricoh Experience Center บริษัทเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีเรื่องให้อัปเดตกันหลากหลายเลยทีเดียว เราเองอยู่ใกล้เขาเนี่ยได้เทคโนโลยีหลายตัวมาใช้นะครับ เช่น Smart Film แต่ว่าพูดถึงชื่อ Ricoh วันนี้ คุณอย่านึกถึงแค่ปรินเตอร์นะครับปรินเตอร์อันหลากหลายของเขาเนี่ยถ้ามาที่นี่เขามีให้คุณ test ให้คุณลองนะครับบนหลากหลายวัสดุที่พิมพ์ออกมาได้นอกเหนือจากกระดาษด้วยนะแต่แน่นอนนะยุคนี้นะครับเขามีกล้องเขามีจอเขามีระบบวงจรปิดนะครับ Surveillance and Analytics Solution นี่เขาทำกันแบบซอฟต์แวร์ขึงขังมาก ๆ เลย และในวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมมาเจอสิ่งที่เป็นการจัดการพื้นที่ได้อย่างง่ายหนึ่งก็คือ Ricoh Space นะครับการจัดการพื้นที่แบบไฮบริดนะครับให้กับองค์กรยุคใหม่ ต้องการสำนักงานแบบ Smart Office นี่จัดการด้วย Ricoh Space แล้วก็2นะครับยังมี Ricoh Smart Meeting Room นะครับอันนี้เป็นระบบการจัดการห้องประชุมนะครับที่ทำให้การจัดประชุมทำได้ง่ายขึ้น แล้วก็ 3 วันนี้นี่เลย Ricoh Interactive Whiteboard A Series เป็นจอ Interactive ใหม่ที่ราคาเป็นไปได้เข้าถึงง่ายกว่าเดิม เดี๋ยววันนี้เราเจาะลึกกันครับ ผมจั่วหัวนี่รัวเป็นชุดเลยนะครับ เอาเป็นว่าเราค่อยๆ ไปกันทีละตัว เริ่มต้นตัวแรกก่อน Ricoh Space คุณผู้ชมครับ ในยุคนี้นะครับ การจัดการออฟฟิศสำนักงานยุคใหม่นี้เปลี่ยนภาพไปหมดเลย หลังโควิดมานี่ทุกคนทำงานแบบไฮบริด ไฮบริดคือจะเข้าออฟฟิศก็ต้องเข้าได้ หรือจะทำงานจากภายนอกใช่ไหม work from anywhere ก็ต้องทำได้ ฉะนั้นมันจะมีวันที่เราเข้ากับวันที่เราไม่เข้า แน่นอนครับว่าการจัดการพื้นที่เขาก็จะไม่ยึดโยงว่าโต๊ะนี้เป็นของใครแล้วนะครับ เขาก็จะสามารถที่จะโยกไปได้ว่าใครจะมานั่งตรงไหนในวันที่สะดวก ซึ่งแน่นอนเราต้องการเครื่องมือในเรื่องนี้ Ricoh Space คือเครื่องมือนั้นครับ เรียกกันรวมๆเขาเรียกว่า Workplace Management Solution นะครับ ซึ่งตอนนี้ Ricoh นี่เทคโนโลยีจากญี่ปุ่นทำสิ่งนี้จริงจังนะครับ มาดูหน้าจอกันนี่ฮะ เอาพื้นที่ก่อน อันนี้คือพื้นที่ของสถานที่นี้ที่เราเห็นนะครับ แต่บริษัทหนึ่งบริษัทนี่สามารถจะดูได้ทั้งโลกนะครับว่าสำนักงานสาขาอยู่ที่ไหนบ้าง อย่าง Ricoh เขามีที่เวลลิงตัน อันนี้อยู่ที่กรุงเทพกรีฑา เอ้ยนั่นไม่ใช่ นั่นโรงเรียนนะฮะ อันนี้อยู่ที่นิวซีแลนด์ มีเพิร์ธที่ออสเตรเลีย มีโอโมริญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ที่อื่นๆ ซึ่งแน่นอนนะครับ เราอยู่ที่ไทยเราก็เลือก Ricoh Experience Center นะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้สีเขียวก็เท่ากับว่าง สีแดงนะครับก็เท่ากับไม่ว่างนะครับ ถ้าเป็นสีน้ำเงินก็คือเราเลือกไว้เอง แต่เรายังไม่ได้เช็คอินนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถมาจัดการได้หมด ข้อมูลอยู่บนคลาวด์ไม่ได้ยึดโยงอยู่กับเครื่องไหนเลยนะครับ เราเปิดเบราว์เซอร์เราเข้ามาทำงานได้ สมมุติผมเลือกโซน Rock and Roll นี่เป็นเก้าอี้แบบเขาเรียกว่า Hot Seat หมุนได้นะครับ ผมก็มาดูเวลาได้ใช่ไหมว่าเวลาไหน ตอนนี้เราคุยกันเนี่ยอยู่หลัง 15:30 นาทีนะครับ ฉะนั้นสีเขียวที่ available หรือว่างก็จะเริ่มตั้งแต่เวลานี้ไล่ไปเรื่อยนะครับ 15 นาที หรือนะครับนี่นะครับ เราจะดูเก้าอี้นะครับ โต๊ะที่เราต้องการจะทำงานนะครับ เวลาเราเลือกสมมุติเราเลือกวันนี้เลยนะครับ 17 วันจันทร์เราเอา all day เลยนะครับ ภาคเช้าภาคบ่ายนี้เราเลือกได้นะครับ กด next ปุ๊บนี่จะสังเกตดูว่าเราสามารถจะจองล็อกเกอร์ได้ด้วยล็อกเกอร์ก็คือที่เอาไว้เก็บของใช่ไหมครับ ซึ่งสามารถทำได้ แต่ถ้าเป็นมุมของการเลือกห้องประชุมนะครับนี่ห้อง Ricoh Experience Center Room นะตรงนี้พอเราเลือกเวลาปุ๊บ ส่วนนี้เขาไม่ว่างใช่ไหมครับ book ไว้เราเอาตอนนี้เลย 16นาฬิกากดเลือกพัวนี่คุณผู้ชมดู สิ่งที่ทำได้นะครับ เราสามารถ add catering ก็คืออาหารการกินในการประชุมนี้ครับ โอ้โห สุดยอดเลยบริษัทนี้ใจดีจริงๆ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายนะครับ ซึ่งเลือกได้นะครับ แล้วแต่ว่าเรามีรายการไหนให้กับพนักงานบ้างนะครับ หรือจะเป็นมุมของการเลือกอุปกรณ์นะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ อุปกรณ์เนี้ยสมมติว่าเราจะประชุมกัน 16นาฬิกาปึ้ง request equipment สาย HDMI ไหมนะครับ กระดานนะครับ interactive board นะครับ เครื่องมืออื่นๆนะครับ ซึ่งพอคุณได้รายละเอียดครบถ้วนนะครับ คุณก็ใส่หัวข้อการประชุมได้เลยอย่างนี้แบไต๋ meeting โอ้โห นี่ อันนี้ไม่ใช่สั่งการด้วยเสียงนะ มีเพื่อนร่วมงานช่วยพิมพ์ให้นะฮะ แล้วก็จะสามารถ create event ได้ แต่ก่อน create นะครับ ถ้าประชุมนี้มี 2 โลก คือออนไลน์ออฟไลน์นะครับ คุณมา add Microsoft Teams ได้ เพราะว่าโปรแกรมสำหรับการประชุมก็สามารถจะให้ผู้ร่วมทีมเนี่ยรู้ว่ามีลิงก์นี้ด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ Ricoh สามารถ add ไปถึง Google Meet ก็ได้ และในอนาคตอันใกล้ก็จะมี Zoom ด้วยนะครับ ฉะนั้นก่อน create event คุณสามารถจะใส่รายละเอียดเพื่อจะสร้างลิงก์และคนที่ได้รับนัดหมายการประชุมก็จะได้ลิงก์สำหรับการประชุมแบบไม่ต้องเจอตัวครับพัวนี่ creating your booking นี่ถูกจองเรียบร้อย นี่ถูกสร้างกันแล้วครับ เรียบร้อยเลยพัวจบจองง่ายจองไวแต่หัวใจจริง ๆ อยู่ที่เจ้าของกิจการครับ คุณสามารถจะดูภาพรวมนะครับของการใช้สอยออฟฟิศสำนักงานของคุณเพื่อการจัดการแล้วก็แน่นอนละลดค่าใช้จ่ายได้ในอนาคตนะครับ ดูกันตรงนี้ก่อนนะครับ เรามาดู organization overview นะครับ เรากดโหลดเปิดขึ้นมาเนี่ยเห็นทั้งโลกนะครับ บริษัทไหนที่มีสาขาอยู่เยอะเนี่ยคุณจะมั่นใจได้ว่าการ utilize ใช้ออฟฟิศนะครับมันจะมีประสิทธิภาพขึ้นนี่ บริษัทระดับโลกนี่เห็นแผนที่เลย แล้วก็รู้ว่ามีพนักงานอยู่ทั่วโลก 115 คนใช่ไหม location มีอยู่2นะแต่ถ้าบางแห่งอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับ ใน 1 ตึกก็ได้มีอยู่ 25 ชั้น ชั้นไหนคนนั่งเยอะ ชั้นไหนคนนั่งน้อย เปิดแอร์กับชั้นที่ไม่มีคนหรือเปล่า คุณมาบริหารจัดการได้เพื่อลดค่าใช้จ่ายในอนาคตนะครับ มาดูจำนวนโต๊ะนะครับจำนวน parking นะครับสิ่งที่ถูกจองจากห้องต่างๆ เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็จะรู้ว่าใครอยู่ที่ส่วนไหนอย่างไร อันนี้แน่นอนนะครับ ปกติสถิติพวกนี้ช่วยอะไร เวลาที่พนักงานเนี่ยเขา login เข้ามาเนี่ยแล้วเขาจองห้องประชุมเนี่ยเขาจะบอกเรานะ นี่เดี๋ยวผมมี meeting กับแบไต๋นะเวลานี้ แต่ว่าเรากดดูก่อน เราบอกว่าเราจะ work from home วันนี้ เราจะอยู่ในสถานะทำงานจากบ้าน หรือเราจะ working elsewhere คือไปทำที่อื่น work from anywhere นั่นแหละ หรือจะเป็นออกจากออฟฟิศไปแล้ว พนักงานด้วยกันก็สามารถส่องดูได้ใช่ไหมครับว่าจะติดต่อใครเขาอยู่ในสถานะพร้อมคุยหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้นะครับหน้าจอจะบอกทั้งหมดเยี่ยมไปเลยครับ Ricoh จากดูจอผมขอมาดูห้องต่อกันเลย ด้านหลังนี้นะครับ เรียกว่า Ricoh Smart Meeting Room แน่นอนนะครับ จะเป็น smart ได้ต้องมีจอใช่ไหมครับ มีจอที่กำหนดนะครับว่าด้านหลังนี้มีการจองกันไว้อย่างไร นี่ปรากฏชื่อนะครับของผู้ทำจองนะครับ แล้วก็บอกสถานะว่าห้องประชุมนี้พร้อมให้เช็คอินแล้ว ผมก็เช็คอินเลยนี่เมื่อเช็คอินแล้วนะครับ เปิดเข้าไปสังเกตดูนะฮะสังเกตดูนะครับฟับผมเดินเข้ามาแล้วฮะอยู่ในพื้นที่แล้ว5 4 3 2ฟับไฟสว่างขึ้น <laughs> โอ้โหสุดยอดนี่ฮะมีเซ็นเซอร์นะครับ detect รู้แล้วว่าผมพร้อมที่จะเข้ามาสู่ห้องนี้แล้วนะครับ แล้วก็นี่ฮะมันเคยใสมาก่อนทำไมตอนนี้มันทึบล่ะ นี่คือ Ricoh Smart Film นะครับ ระบบฟิล์มไฟฟ้านะครับที่สามารถทำทึบก็ได้ทำใสก็ได้ แบไต๋พอร์ตผมอยู่ข้างๆ ผมก็ใช้เทคโนโลยีของเขาอยู่นะครับ ดีมากๆเลย บางทีเราอยากจะถ่ายงานการเป็นส่วนตัวเราปิด แต่เวลาที่เราเปิดมีคนเข้ามาดู อันนี้เราสามารถจะเปิดใส่ได้นะครับ และแน่นอนนะครับ ระบบนี้มี Smart Control and Automation ก็คือสรุปนะครับจำนวนของไฟหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในห้องนี้ทั้งหมดนะครับ ผมจะให้ตัวจอใสก่อนก็ได้ เกิดเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องลับ อยากจะทักคนข้างนอกนะครับ หรือผมจะให้จอเป็นจอปิดทึบแบบนี้ก็ได้ นี่คุณผู้ชมก็สังเกตเห็นภาพดู แต่จะเจ๋งนี่คุณต้องมาดู Smart Conference ด้วยนะครับ ระบบการประชุมนี้นะครับมีหน้าจอที่ขึ้น sync กันนะครับ จอที่ผมเห็นอยู่นี้นะครับ ผมกด Meet Now ภาพขึ้นจอ ผมกด Join ผมก็จะดึงเอาสมาชิกที่ไม่ได้มาประชุมกับผมที่ห้องประชุมจริงนี้ แต่อยู่ในออนไลน์ใช่ไหมจะด้วย Microsoft Teams จะด้วย Google Meet และในอนาคตจะมี Zoom ด้วยเนี่ย ขึ้นจอนี้ กล้องเปิดทันทีนะครับโบกมือ bye bye เฮ้นะครับ ระบบแบบนี้ดีนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยการเดินเข้ามาแล้วอุปกรณ์สำหรับการประชุมพร้อมเลย มันทำให้คุณประหยัดเวลาประชุมอย่างมาก เพราะว่าต้นทุนที่แพงที่สุดของการทำธุรกิจคืออะไรครับ เวลาถูกไหมครับ ฉะนั้นนี่ตอนนี้มีคนมารอผมแล้วนะ คุณสุมิตรมาเนี่ยผมก็ add เข้ามา admit ได้นะ กดรับเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวคุณสุมิตรก็เริ่มประชุมกับผมด้วยไมโครโฟนนี้เลย สวัสดีคุณสุมิตรนะครับ พร้อมประชุมไหมครับ ได้ยินนะ งั้นเดี๋ยวเริ่ม present ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากติดต่อมาจากสำนักงานใหญ่ที่เมืองโอโมริใช่ไหมฮะเนี่ย ลุยได้เลยนะฮะ ประมาณนี้ครับวู้ออกจากห้อง Ricoh Smart Meeting Room แล้วก็กลับมาต่อกันที่ Ricoh Interactive Whiteboard A Series กันอีกครั้งหนึ่งน่าตื่นเต้นนะครับ การใช้ระบบปฏิบัติการ Android นะครับมาอยู่บนหน้าจอนี้ขึงจนเต็มนะครับ เอาจริงๆแล้วจะ Top Up หรือ Optional ด้วย Microsoft Windows ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ Android ตัวนี้เป็น Android 9 นะ ปกติแล้วเนี่ยฟังดูรุ่นอาจไม่ใหม่เท่าไหร่ แต่สำหรับงานเฉพาะทางเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องจอนี้ต้องไปอัปเกรดเป็น Android ใหม่ๆ แข่งกับมือถือนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในมุมมองการใช้งานเนี่ยเปิดขึ้นมาไวท์บอร์ดก็มาได้โดยง่ายนะครับ โดยปากกาที่ติดเป็นแม่เหล็กไว้นะครับในโซนนี้นะครับก็สามารถจะเอาไปใช้งานได้อย่างหลากหลาย แล้วก็ตัวนี้ยังมีปุ่มจริงนะครับ มี Hard Button เป็น Power on Off ปุ่ม Home นะครับ กลับไปที่ Home นะครับ ปุ่มย้อน back นะครับหรือ setting นะครับแล้วก็ volume ขึ้นลง ยังมีพอร์ตที่เขาตั้งใจอยู่ด้านหน้าเลย ญี่ปุ่นนี่เขาคิดละเอียด เอาเป็นว่าอโนจะไปอยู่ด้านหลังให้ใช้งานยากทำไมล่ะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถ้ามีอยู่ด้านหน้า Type C ก็มาต่อได้ เอาภาพขึ้นจอได้เลยนะครับ HDMI อันนี้แน่นอนภาพอยู่แล้วนะครับ Touch USB ถ้าจะทำให้ Windows สามารถจะ Touch Screen ได้นะครับ มาต่อ หรือจะเป็น USB 3.0 นะครับตรงนี้ วันนี้จะให้ดูฟังก์ชันที่เขาคิดมาค่อนข้างครบหน่อยนะครับ ผมจะเขียนทั่วไปนะครับ ต้องบอกว่างานนี้ติดมือมากขึ้นนะครับ สังเกตดูผมเซ็นเป็นลายเซ็นนะครับ ผมใส่เป็นตัวย่อนะครับ นี่ผมใส่เป็นโลโก้นะครับ นี่โลโก้ไม่ใช่แบไต๋ก่อน แล้วผม เอาด้านท้ายนะครับ เขียนนะครับ ด้วยตัวหนังสือที่ใหญ่ขึ้น ตรงนี้สามารถที่จะติดนิ้วค่อนข้างไว ไวขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ และถ้าเกิดว่าทั้งหมดนี้ผู้เขียนเป็นคนตัวเล็ก เช่นเป็นเด็กนี่ กดดู half screen ได้ปึ้งนี่ทั้งหมดที่เขียนนี่จะไปอยู่ด้านล่าง ฉะนั้นคนที่เขียนตัวเล็กนะครับ ก็มาเขียนตรงนี้นะครับฮัลโหลนะครับอยู่ทางด้านนี้นี่ รูปแบบก็สามารถจะเขียนได้แบบลักษณะ multi touch ด้วยนะครับ จากจุดเดียวเป็นหลาย ๆ คนเขียนพร้อม ๆ กันนะครับ สมมุติผมเขียนหลายมือพร้อมกันนี่เห็นไหมรองรับการเขียนหลายมือพร้อมกันนะเพื่อให้มั่นใจได้ว่าจะช่วยกันทำงานบนจอแบบนี้ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยในวิธีการทำงานนะครับของ Ricoh Interactive Whiteboard A Series ตัวนี้ทำงานได้ค่อนข้างดีมากๆ เวลาลบครับง่ายมากปึ้งนะฮะแล้วก็ลบด้วยมือเปล่าแบบนี้เลยนะครับทำมือเป็นกำปั้นขึ้นมาให้มั่นใจว่าคุณลบแล้วนะครับ อันนี้คือฟังก์ชันครึ่งจอใช่ไหมครับ กลับเป็นเต็มจอปั้งนะครับ ขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ นี่ผมลบต่อไปอย่างนี้ หรือนะครับจะมีฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งสามารถทำให้เกิด eye protection นะครับ ก็คือมีการ dim แสงลงในขณะที่คุณเขียนบนหน้าจอ คุณอยู่ไกลไม่มีคนอยู่ตรงนี้ เราเห็นจอชัดด้วยความสว่าง แต่พอเข้ามาใกล้นะครับ จะมีการ dim แสงลง เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเวลาเขียนเนี่ยจะถนอมสายตาผู้เขียนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูยอดขายกันหน่อยนะทุกคนนะฮัลโหลนี่นะครับอยู่ทางด้านนี้เลยเดี๋ยวเราดูด้วยกันนี่นะครับ ปรับเขียนได้หลากหลายมุมมองรูปแบบเลย ผมเองนี่ลายมือไก่เขียนนะครับ เดี๋ยวเอาศิลปินมาเขียนดีกว่าว่าหน้าจอ Ricoh Interactive Whiteboard ตัวนี้นะครับ จะสามารถสร้างสรรค์ภาพได้มากขนาดไหน เอ้า ไปดูตัวอย่างกันเลย พอประชุมแผนงานทั้งหมดเสร็จหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อยากจะบอกว่าเพียงแค่กดสัญลักษณ์ QR code นะครับ นี่เลย ระบบจะ gen QR code ไม่ซ้ำกันนะครับ มาให้ผู้ที่นั่งฟังการบรรยายเนี่ยสามารถจะสแกน แล้วก็เก็บเอาไฟล์นี้ไว้ในเครื่องของเขาได้ โอ้โห ง่ายกว่าเดิมเยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าจะให้มันเป็นเรื่องลับซะหน่อย encryption มันครับ ใส่รหัสได้นะครับ จะได้มั่นใจว่าไฟล์นี้จะไม่ได้หลุดลอดไปไหนนะครับ ในกรณีที่เป็นการประชุมลับหรือว่าข้อมูลที่มีความละเอียดอ่อน ทั้งหมดตรงนี้นะครับ อยากจะบอกว่าโดยการใช้งานนี่ตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้ก็คิดค้นมาครบนะครับ ผมให้ดูบางฟังก์ชันก่อน อย่างเช่นการ cast screen ขึ้นหน้าจอ หลักการนะครับจะดาวน์โหลดแอปก็ได้ แต่เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยใช้ Mirrorcast ซึ่งปกติแล้วอยู่บน Windows อยู่แล้วเนี่ยสามารถจะยิงเข้ามานะครับด้วยรูปแบบการรับแบบเดียวกันได้เลยนะครับนี่แล้วก็ยังจะมีรูปแบบของ App Store นะครับดาวน์โหลดแอปเพิ่มได้ เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบปฏิบัติการ Android ฉะนั้นเนี่ยฝั่งของชุดโปรแกรมสำนักงานนะครับโปรแกรมการประชุมต่างๆนะครับและอื่นๆ ก็สามารถทำงานได้โดยง่าย จะเปิดเบราว์เซอร์เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์อินเทอร์เน็ตต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับนี่เดี๋ยวลองเข้าเว็บแบไต๋เลยสินี่ beartai beartai.com นี่นะครับแบไต๋อย่าอ่านเบียร์ไทยนะ นี่สามารถจะนำเสนอนะครับ รูปแบบของหน้าเว็บไซต์นะครับ เวลาอธิบายสิ่งต่างๆ ให้ผู้ร่วมประชุมฟังนะครับ และอื่นๆก็สามารถทำได้นะครับ นี่จัดการผ่านปุ่ม Home ปุ่มเดียว แล้วก็เข้าสู่ฟังก์ชันต่างๆ ของตัวเครื่องได้เลย ตัวนี้คือไฟล์ครับ สามารถเก็บไฟล์ต่างๆ ไว้ในเครื่องได้ เพราะว่า Android ก็ไม่ต่างกับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้ Windows เขามี Optional พิเศษให้ด้วยครับ จอนี้นะครับวัดมุมทะแยงได้ 75 นิ้วนะครับ แต่ Ricoh เขาก็เริ่มตั้งแต่ 65 นิ้ว 75 นิ้วตัวนี้ แล้วก็ 86 นิ้วใหญ่สุดไปเลยนะครับแหมทั้งหมดนี้ กองบรรณาธิการแบไต๋ขอให้ข้อสังเกตคุณผู้ชมไว้ดังนี้เลยนะครับ ปกติแล้วนะครับ ระบบห้องประชุมนี่ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะลงทุนกันไปก่อนหน้าบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไมโครโฟนนะครับอุปกรณ์อื่นๆต่างๆ ทั้งนี้ระบบ Ricoh Workplace Management Solution นี้นะครับ ยอมที่จะรองรับอุปกรณ์ที่คุณเคยใช้งานมาก่อนหน้านี้ได้ แต่ก็ต้องปรึกษาเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะครับ ว่าอุปกรณ์ที่คุณใช้อยู่นี้ สามารถจะมาร่วมกับ Ricoh Workplace Management Solution ตัวนี้ได้หรือไม่ นี่ก็คือข้อสังเกตจากทั้งหมดนี้ครับ รีวิวที่ดีก็ต้องมีราคานะครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่าเราดูกันเป็น Workplace Management Solution นะครับ ฉะนั้นจะต้องแยก 2 ส่วนก่อน คือส่วนฮาร์ดแวร์ตัวอุปกรณ์ กับส่วนซอฟต์แวร์ก็คือตัวแพลตฟอร์มนะครับ อย่างอุปกรณ์ของ Ricoh Interactive Whiteboard A Series เริ่มต้นที่ 99,000 บาท แต่ 100,000 มีทอนสำหรับองค์กรนะครับที่ต้องการอุปกรณ์ที่เรียกว่าอัปเกรดกันมาอย่างดีในยุค Smart Office นี้นะครับก็ใช้ได้เลย แต่ถ้าเป็น Ricoh Space การจองโต๊ะนะครับทำงานหรือการจองห้องประชุมนี่ตรงนี้เขาแบ่ง tier มาดังนี้นะครับแพ็กเกจจองโต๊ะที่เรียกว่า Desk Booking แบบ 20 ที่นั่งนะครับจะเริ่มต้นปีแรกนะราคาจะ 139,000 บาท แต่ในปีถัดไปนะครับจะเหลือเพียง 21,300 บาท อันนี้ต่อปีนะครับไม่ใช่ต่อเดือน และจองห้องประชุมนะครับที่เรียกว่า Room Booking จำนวน 10 ห้องนะครับสำหรับองค์กรขนาดนี้ก็จะเริ่มต้นที่ 180,000 บาท หรือปีถัดๆไปนะครับก็จะเหลือเพียงปีละ 62,600 บาทนะครับอันนี้เฉลี่ยแล้วก็จะวันหนึ่งประมาณ 171 บาทเท่านั้นเอง ทั้งนี้ Ricoh เนี่ยเขาเก่งเรื่อง Financial Solution นะครับ ฉะนั้นจากประสบการณ์ในการจำหน่ายเครื่องปริ้นนะครับทั้งหลายแหล่ของเขามาเนี่ยคุณสามารถจะติดต่อเพื่อคุยแพ็กเกจสำหรับองค์กรของคุณได้นะครับ ใครสนใจแบบไหนติดต่อ Ricoh Thailand แต่ถ้าอยากจะมาดูด้วยตาสัมผัสด้วยมือมาที่นี่เลย Ricoh Experience Center ชั้น 6 อาคาร 101 True Digital Park เพื่อนบ้านของแบไต๋เลยนะ มา Ricoh อย่าลืมแวะเยี่ยมแบไต๋พอร์ตด้วย วันนี้ลาไปก่อนครับ กลับบ้าน บ้านอยู่นี่ อย่าลืมมานะ